สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเตรียมเรื่องบ้านไปเยอะมากเลยค่ะ ตั้งแต่ขุดหลุมตั้งเสานะคะ ไปซื้อไม้แล้วก็ทำพิธียกเสาเอก รวมทั้งได้ยกเสาเอกกับพี่ๆเขาด้วยนะคะ จากนั้นก็ขึ้นโครงหลังคา แล้วก็มาเตรียมเทคาน มุงหลังคาจนเสร็จเรียบร้อยค่ะ ย้อนกลับมาดูเรื่องข้าวบ้างนะคะ2 เดือนตั้งแต่เราดำนาไปเนี่ยอุ้มทำอะไรไปเยอะแยะมากเลยค่ะ เพื่อให้ต้นข้าวเราเขียวสวยได้ขนาดนี้ แต่ว่ายังไม่ได้นำเสนอไปในรายการ วันนี้เราจะได้มาดูกันค่ะ ว่าในช่วงระยะเวลา2 เดือนที่ผ่านมาเราทำอะไรไปบ้าง ที่นาอุ้มนี่ต้องทำยังไงต่อคะอาทิตย์หนึ่งผ่านไปแล้วค่ะ
อ๋อ อาทิตย์หนึ่งผ่านไปเนี่ยมันก็จะมีสองอย่างก็คือเราต้องไปดูว่าน้ำในแปลงนาเนี่ยแห้งไหม ถ้าแห้งเราก็อาจจะเติมให้พอเหมาะอาจจะไม่ระดับน้ำไม่ต้องสูงมากอยู่ประมาณสัก5
อ๋อ ค่ะ
เซนประมาณเนี้ยคือถ้าดินใหม่นะมันจะแข็งมันจะกระด้างข้าวก็จะเจริญเติบโตช้า
คือรากมันแบบแทรกซ้อนไปไม่ได้
ใช่ใช่เพราะว่า นาอุ้มนี่ส่วนหนึ่งก็จะเป็นดินที่นำจากข้างนอกมาถมอ่ะอาจจะมีหน้าดินบ้างอาจจะมีดินชั้นล่างเงี้ย ครับอันนี้ครั้งแรกเราต้องหล่อน้ำพอประมาณ
อืม ค่ะ
คือวัตถุประสงค์ก็คือให้ดินมันนิ่ม รากข้าวจะได้หาอาหารได้ง่ายขึ้น
แล้วยา
และอีกอย่างหนึ่งก็ป้องกันหญ้ามันจะขึ้น
ค่ะ
ถ้าปักดำใหม่ๆเนี่ย ต้นกล้ามันที่เราปักดำมันเหมือนกับคนที่ป่วยอะไปเข้าโรงพยาบาลเราก็ต้องคล้ายๆกับมีการดูแลเขานิดนึง
อืม
อนุบาลก็คือถ้าน้ำเยอะเกินไปก็จะขัง น้ำนี่จริงๆช่วงนี้อากาศก็ร้อนเนี่ยถ้าเติมน้ำเข้าไปก็ น้ำมันจะร้อนด้วยบางครั้งน้ำเองก็จะลวกข้าวด้วยนะ
อ้าวเหรอแทนที่จะดี
ที่เราไม่เติม ใช่แทนที่จะดีก็กลายเป็นต้มน้ำร้อนลวกข้าวก็มี
ว้ายสงสารเพราะว่าวันนั้นนะที่ดำลงไปพอใกล้ๆเที่ยงอะค่ะพอมือจุ่มลงไปเนี่ยอุ่นขึ้นมาถึงนี่เลยอะ
ร้อนไหม นั่นแหละ ก็คือน้ำก็เป็นทั้งผลดีและผลร้ายก็คือถ้าใหม่ๆเนี่ย ถ้าขังน้ำท่วมยอดข้าวที่ข้าวตายเพราะว่าเนี่ยหนึ่ง ถ้าน้ำมันอากาศมันร้อนเกินไปน้ำก็จะร้อนก็จะลวกข้าว
ทีเนี้ยถ้าเติมอ่ะอุ้มควรจะสูบน้ำจากคลองชลประทานเข้ามาที่บ่อที่ขุดไว้เองแล้วค่อยสูบจากนั้นกระจายไปในนาอีกทีหนึ่งหรือเปล่าคะ
ถ้าดู กล้าที่ต้นอ่อนๆเนี่ยน่าจะสูบแล้วไปพักไว้ที่บ่อก่อนเพราะว่าจริงๆถ้าเราเติมไว้ที่บ่อเยอะๆเนี่ยสามารถที่จะปล่อย ไปนาแปลงถัดไปได้แต่ว่าตอนนี้คือบ่อน้ำเนี่ยมันอยู่ตรงกลางนา ถ้าให้ดีเราก็ควรจะมีซื้อท่อยาง เวลาเราสูบเนี่ยสูบน้ำผ่านท่อยางไปลงที่ตรงนั้นก่อนเพราะต้นกล้ายังเล็กอยู่
อ๋อ แต่
พอเราถ้าเราสูบผ่านนาอีกแปลงหนึ่งเนี่ย ข้าวจะเสียหายในจุดแรกที่เราเปิดช่องระบายน้ำอ่ะ ไอตัวน้ำมันก็จะแรงดันน้ำก็จะไปพัดเอาต้นกล้าบางต้นเนี่ยหลุดไป
อ๋อ โดนน้ำท่วมใส่เครื่องสูบน้ำต้องซื้อยังฮะ
ครับ เครื่องสูบน้ำเนี่ยถ้าเรามีงบประมาณแล้วก็ควรจะซื้อเป็นท่อพญานาคท่อพญานาคที่สามารถที่จะแบกคนเดียวได้แล้วก็ติดกระตุกเครื่องคนเดียวได้คือถ้าเป็นแบบนี้คุณอุ้มมาเห็นก็โอ้น้ำระดับน้ำยังไม่พอดีนะเราก็ไปเติมเองไม่หนัก
มีงบ อืมค่ะโอเค
มันอาจจะมีทั้งสูบเข้าสูบออกนะ คือถ้าเราสูบผ่านท่อเนี่ยเปอร์เซ็นต์จะเสียหายก็น้อย
คือยังไง
แล้วเก็บไว้ใช้งานได้
ทำนาเนี่ยเรื่องการสูบน้ำเข้าน้ำออกนี่เป็นเรื่องที่จะต้องทำตลอดเวลานะคะ
อ๋อใช่ ใช่เพราะว่าจังหวะที่ถ้าเล็กเกินไปเนี่ยน้ำมากก็ไม่ดี คือเรารักษาระดับเพื่อให้ข้าวเขาเจริญเติบโตระดับหนึ่งครับหมายถึงว่าอย่างน้อย1
อืม
เดือน
ค่ะ
พอ1 เดือนไปแล้วเนี่ยอาจจะท่วมมาเล็กน้อยแล้วก็ค่อยๆระบายออกได้อาทิตย์หนึ่งผ่านไปเนี่ย คือเราต้องไปสำรวจนาอีกทีนึงว่าแปลงนาแล้วเนี่ยข้าวกล้ามันตายไหม ครับถ้ามีการตายหรือว่ามีอาจจะเกิดจากนกย่ำหรืออะไรนะถ้าเห็นว่าตำแหน่งไหนที่ข้าวกล้ามันแหว่งหรือว่ามันตายหรือว่า มันอาจจะเกิดจากหอยเชอรี่หรือนกย่ำหรือกล้ามันตายเองอะ่ะแล้วก็ไปซ่อม คือหลังจากนี้เนี่ยข้าวกล้ามันจะแก่เกินไป คือถ้าเราซ่อมก็ได้นะฮะแต่ว่าการแตกกอจะไม่ดีคือไม่ทันเพื่อนไอ้กลุ่มส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะออกรวงแต่ตัวนี้ก็ยังไม่ออกเนี่ยคือออกทีหลังเขาไปอีก
โอ้ มาสาย
<laughs> มาสาย
ไม่ดีไม่ดี
คือถ้าการซ่อมทั่วไปก็จะประมาณไม่เกิน1 อาทิตย์
นอกจากเรื่องน้ำเรื่องต้นกล้าเราต้องเตรียมอะไรเอาไว้อีกไหมคะ
หลังจากที่เราปักดำไปประมาณสัก2 สัปดาห์เนี่ยควรจะดูการเจริญเติบโตของข้าว ถ้าต้นข้าวแตกกอน้อยหรืออะไรเนี่ยเราก็สันนิษฐานว่าอาหารอาจจะไม่พอ
ค่ะ
เราก็อาจจะทำอาหารจานด่วนอาหารจานด่วนที่นี่ก็จะเป็นปุ๋ยน้ำหมักจากปลาหรือหมักจากขี้หมูก็ได้มันจะมี2แบบจานด่วนก็คือเราเห็นว่าโอ้เขาแตกกอช้าไปนะเราอยากจะเห็นข้าวเขียวไวๆแล้วก็ อาจจะเตรียมจากเอาน้ำขี้หมูคือเอาขี้หมูแห้งนี่แหละมาหมักใส่ในถังแต่ถ้าหมักธรรมดาเติมน้ำจะเหม็นมากก็เลยต้องเติมจุลินทรีย์ไปช่วยย่อยสลาย
อ๋อให้มันเร็วขึ้น
คือเป็นอาหารจานด่วนแล้วเราใช้วิธีการฉีดพ่น ใช้เครื่องพ่นหรือไม่งั้นก็ปล่อยไปตามน้ำอันนี้คือจะได้อาหารในระบบรากของต้นข้าวแต่ว่าถ้าเราจะด่วนกันนั้นเราก็ ผสมน้ำแล้วฉีดพ่นทางใบ จานด่วนเลยให้ทางปากใบ
ถ้างั้นก็สรุปว่าเดี๋ยวอุ้มจะต้องไปที่นาเพื่อดูว่ามีกล้าต้นไหนตายหรือเปล่าก็ซ่อมแล้วก็ดูปริมาณน้ำให้มันอยู่แค่สูงขึ้นมาจากดินประมาณ 5 เซนเท่านั้นนะคะถ้าเกิดไม่ได้ก็ต้องเติม
ใช่ครับ ระดับที่พอเหมาะใช่ ใช่ครับ ต้องเติมอีกนิดนึง
ค่ะ
ครับ
แล้วต้นกล้าที่เหลือล่ะคะเยอะเลยเสียดายทำไงอะคะ
อ๋อต้นกล้าที่เหลือนี่ ครั้งแรกเราต้องไปดูก่อนว่าไอ้กล้าแต่ละกำมันงามไม่เท่ากันเราก็เลือก กำที่งามที่สุดอ่ะ เพื่อที่จะเอาคัดเลือกต้นนั้นอ่ะเอาไปปักดำแทนตำแหน่งที่มันเสียไป
อืม
ตำแหน่งที่มันตายฮะเมื่อปักดำพอแล้วเนี่ยเราก็ควรจะเอากล้าที่มัดเป็นกำเนี่ยคลายเชือกออก
ค่ะ
คลายออกเพื่อจะให้ต้นข้าวเนี่ยสามารถหาอาหารได้เอง หรือถ้าเรามีที่ว่างเราก็อาจจะไปฝากไว้ตำแหน่งที่เลือกไปดำเสริมตามมุมๆก็ได้
หรือเอาไปวางไว้ได้ไหมคะ
ใช่แต่ว่าต้องน่าจะคลายตอกออกเพื่อจะส่วนหนึ่งเขาก็จะได้หาอาหารเองโดยธรรมชาติ
ค่ะ แล้วเขาก็จะออกรวง
ออกรวงเหมือนกันแต่ว่าจะไม่ทุกต้นต้นที่อยู่นอกๆจะออกรวงได้ต้นที่ข้างในก็อาจจะโดนเพื่อนเบียดไป
ได้เหมือนกันนะคะ
ครับแต่ถ้าเรา
อ๋อก็ไม่เสียไปเปล่า
ไม่คลายไอ้เชือกออกเนี่ย เขาก็จะโดนรัดบางครั้งตายเลยเพราะว่า
ๆตายหมู่ค่ะ
ตายหมู่ <laughs> ก็คือพยายามจะเบ่งด้านเชือก แต่บางกรรมถ้าของแข็งแรงมากเขาจะเบ่งเชือกขาดเลยนะ
โอ้โหเนี่ย
<laughs> แต่จังหวะนั้น
เป็นแบบตัวเขียวอะ
เราไปดูก็ได้อาจจะมีบางกรรมที่เขากำลังจะแสดงพลัง
เหรอคะ
เพื่อที่จะ ใช่
ไปแล้วค่ะไม่ไหวแล้วอยากจะลงไปดูนะ
<laughs> ได้ไปดูด้วยกันกัน
ว้ายนาของข้าพเจ้าล่ะอุ้ยเขียว โห มันตั้งกันเป็นทหารเลยค่ะ ตั้งตรงแนวเลยอันที่ย้อนไว้ก็ตั้งแล้วอ่ะ ดูทางนี้ก็เป็นแถวตรงอย่างนี้ก็ตรงทางนี้ก็ตรง พี่สุขสันต์ขา เป็นไงบ้างคะดูแล้ว
สวยครับ โอ้เยี่ยมเยี่ยม แต่ว่าจะมีบางมุมที่น่าจะซ่อมก็คือตรงนี้ฮะตรงขอบเนี่ย
ตื่นเต้น
ที่ว่าอาจจะกล้าอาจจะตาย
อ๋อ มันแห้งไป
ถ้ายังมียอดเขียวๆอยู่ก็โอเคนะ
ซ่อมเลยเหรอะฮะ
ลองซ่อมดู จริงๆไม่ได้ตายนะเป็นที่เขาเลือกกล้าต้นเล็กไปหน่อย
ของเก่าไม่ต้องถอนนะฮะ นั่นนะคะเห็นอีกต้นหนึ่งหุยแต่ว่า พอลงมาเดินเดินนี่เริ่มเห็นเยอะขึ้นค่ะอันที่ต้องซ่อม นั่นอีก
การซ่อมกล้าก็คือไปเอาต้นกล้าที่เราตกเอาไว้แต่ว่าไม่ได้ใช้ในคราวที่แล้วนะคะ ต้นที่ยังสมบูรณ์อยู่เนี่ยเอามาซ่อมแทนต้นที่ดำไปแล้วมันตายค่ะ
พี่สุขสันต์สอนให้ดูต้นข้าวหน่อยได้ไหมคะว่าส่วนไหนคืออะไรค่ะ เนี่ย อันไหนใบอ่อนใบยังไงคะ
นี่แสดงว่าต้นนี้ active ก็คือเนี่ยรากเดิมเขาเหลืองเนี่ยเขาหาอาหารไม่เก่งอันนี้รากใหม่ก็คือตัวเนี้ย ตัวนี้เขาจะตัวนี้ครับจะทำหน้าที่แทน
อ๋อ นี่อันนี้รากใหม่เยอะเลย
ใช่ใช่เนี่ยรากใหม่จะเยอะเนี่ย คือถ้าใบนี้ก็คือถ้าเป็นคนก็เกษียณแล้วแหละวัยเกษียณคือหมดสภาพนี่ตายไปแล้ว
นี่เป็นแค่แบบใบพี่เลี้ยงเหรอคะ
ใบพี่เลี้ยงที่สมัยที่เป็นต้นกล้าอยู่นะฮะแล้วเขาก็จะแตกใหม่เราดูภาพรวมก็คือยอดใหม่เนี่ยแตกหรือยัง
ออกมาตอน อ๋อ
ตัวนี้ครับคือเขาจะเป็นใบใหม่
อ๋อ
พวกนี้ก็เป็นพี่เลี้ยงไป ตัวนี้ต่างหาก
อ๋อ นี่ใบจริงแล้วเหรอคะ
ใบจริงใบจริงสองใบเนี่ย
พี่สุขสารคะอุ้มดำหญ้าลงไปเยอะไหมไม่รู้ค่ะดูออกไหมคะ
อ๋อ ดูอันแรกก็คือเส้นใบหญ้าในส่วนใหญ่จะตรงกลางใบจะขาวใช่ไหมเส้นใบแต่ข้าวไม่มี
อ๋อ
และที่สำคัญก็คือนี่เขาเรียกหูหรือว่าเขี้ยวใบตรงนี้เนี่ยมันจะมีหูออกมาสองข้างเนี่ย ตรงนี้คือ
อ๋อโอ้เหม็นเขี้ยวจริงๆด้วย
เนี่ยเยื่อ เนี่ยจะมีสองเขี้ยวใช่ไหม
ค่ะ
มีแล้วแต่ครับ
แล้ว
บางคนเรียกว่าลิ้นใบ
นี่ลิ้นมีเขี้ยวกับมีลิ้น
ครับ ไอ้นี่เขี้ยว
มีทุกข้อเลยค่ะ
มีครับมีแต่ว่าไอ้หญ้านะพอหญ้าเราดึงมาเงี้ย มันจะไม่มีเนี่ยมันจะไม่มีตรงเนี้ย
อ๋อ
ที่ปลายแหลมๆตรงนี้ไม่มีแล้วก็ไม่มีตรงหูเนี่ยไม่มีแต่ว่าเป็นพืชตระกูลเดียวกันนะ
อ๋อ ข้าวก็เป็นหญ้าชนิดหนึ่ง
แต่ว่าอันนี้เขาปรับตัวมาเป็นอีกชนิดหนึ่งที่เป็นพิเศษ นี่ที่นาของคุณอุ้มเนี่ยเริ่มมีสัญญาณที่ดีนะครับดินเริ่มปรับตัว พบว่าจะมีขุยๆที่เป็นลูกไส้เดือนตัวเล็กๆอะครับ นี่ถ้าเราคุยขึ้นมาดูจะเห็นว่า มีตัวหนอนแดงนะตัวนี้ก็จะทำให้ดินมันร่วนซุยขึ้นและเป็นอาหารถ้ามีปลาเลี้ยงปลาเนี่ยก็เป็นอาหารของปลาได้ดี เป็นพัฒนาการของดิน ในแปลงนี้ มุมด้านทิศตะวันตกครับมีไข่หอยเชอรี่ด้วยนะครับที่เป็นสีชมพูที่เกาะอยู่ที่รากไม้นะครับ ยาวประมาณสัก เป็นกลุ่มไข่หอย ถ้าปล่อยไว้สักประมาณ1 เดือนนะจากกลุ่มนี้ถ้าไม่เอาขึ้นมาเนี่ยก็จะกลายเป็นลูกหอยประมาณ100 ตัว <laughs> ขยายพันธุ์ไวมากหอยเชอรี่ นายนจริงๆแล้วเขาจะ ดูเหมือนว่าจากการเจริญเติบโตช่วงแรกจะไม่ดีนะครับแต่ว่าไอ้ที่ได้เปรียบก็คือเขาจะไม่ช้ำไม่เหี่ยวไม่ช้ำ แต่นาจากการปักดำจากการถอนกล้านี่ต้องเอากล้าไปฟาดก่อน ต้นข้าวอาจจะช้ำนะครับ แต่ข้อเสียเปรียบอีกอย่างหนึ่งนายนก็คือต้นเล็กก็คือดำไปในต้นที่เล็กกว่า เหมือนกับว่าสตาร์ทช้ากว่าเขาก้าวนึง
อืม
แต่ว่าถ้ารอไปอีกสัก ประมาณเดือนหรือ2 เดือนเนี่ยการเจริญเติบโตก็จะทันกัน นะครับอันนี้ไม่น่าเป็นห่วง
ครับ